ตอนที่1กระจก skill กระจก auto mode ณโบสถ์ จะขอประกาศ ผลตรวจสอบ skill เคลาโนดอน skill ของเจ้าก็คือ auto mode auto mode auto mode อะไรล่ะนั่น ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย หรือว่าจะเป็น unique skill จะบอกว่าฉันเป็นผู้ถือครอง skill rare ที่หายากมากอย่าง unique skill งั้นหรือ เคลาโนดอน 15 ปี หืม ต้องรับเข้าหน่วยอัศวินแล้ว ล่ะ ช้าก่อน skill เมืองใหญ่ของเราต่างหาก ไม่ช้าก่อน skill unique ความสามารถนั่นมีเป็นร้อยแปดพันเก้า แต่มีโอกาสที่จะได้ความสามารถอันยิ่งใหญ่ นี่มัน จะทำให้เรากลายเป็นนักผจญภัยดาวเด่นณป่าหมอก นั่นคือสิ่งที่เราเคยคิด 3 ปีต่อมา เคลาโนดอน 18 ปี เลเวล 10 จะอธิบายให้ฟังก็แล้วกัน skill auto mode ก็คือ skill เลเวล 1 กับอัตโนมัติ ความสามารถในการกลับจาก dungeon field อัตโนมัติ ไม่นึกเลยว่าจะแค่กลับบ้าน skill เลเวล 2 เคลื่อนที่อัตโนมัติ ความสามารถในการเคลื่อนที่ ไปยังสถานที่เป้าหมายที่เคยไปมาแล้ว เช่นเมืองหรือ dungeon field อัตโนมัติสะดวกมันก็สะดวกดีนั่นแหละ แต่ว่ารู้ตัวอีกทีก็ไปถึงจุดหมายอัตโนมัติแค่นั้นเอง เพราะงั้นก็เลยเป็น นักผจญภัยระดับล่างมา2 ปี เลเวลก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ก็ต่ำเลี่ยดิน เฮ้ย ฉันเริ่มหมดความอดทนแล้วนะ จะให้ไอ้ไร้ประโยชน์นั่นติดปาร์ตี้เราไปถึงเมื่อไหร่ เรื่องนั้นเองเหรอ แต่ว่าทำไม่ได้หรอก ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ มันไม่เลิกตัวเอง ด้วยตัวเองก็ไม่ได้หรอก ถ้าไม่งั้นตาของผมที่สอดแนมอยู่ มันก็หายไปละนะสิ เพราะงั้นก็เลยยัดเยียดงานให้มันไง แต่ก็ไม่มีพวกรั้งมันไว้หรอก ก็จริงนะ <laughs> แต่ว่า ฟิลบอส ฮอกกอบลิน แต่ว่าได้เวลา เดี๋ยวได้เวลาทำให้มันจบแล้ว ถึงเราจะมาปราบด้วยการโซโล่เป็นครั้งแรก แต่เราก็ทนมา3 ปีแล้วที่เป็นนักผจญภัยอยู่อย่างนี้ ยา ชิง จัดการฮอกกอบลินสำเร็จแล้ว ศิลาฮอกกอบลิน ใหญ่ ต่างจากกอบลินเลยนะเนี่ย ถ้างั้นก็ ชื่อ เคลาส โนดอน เลเวล 10 ค่าพลัง พลังกาย 123 ความแข็งแรง 69 อะไร 49 30 ก็ขออภัยนะครับ หัวพระเอกมันบัง ผมเลยไม่เห็น 49 32 63 20 อัพเป็นเลเวล 11 ค่าพลัง 135 76 54 36 71 22 level up 11 กว่าจะ level up ได้ นานจังนะเลเวล 10 ดีจัง พยายามแทบตายก็จะ เลเวล 10 3 ปีที่ผ่านมาพวกรุ่นเดียวกันก็คงถึงเลเวล 50 กันแล้วละมั้งนะ ก็นะ อิจฉาคนอื่นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก สิ่งที่สำคัญคือ status point ที่เหลือ 21 วิชาดาบ 1 สล็อต 1 วิชาดาบ นี่ครับ อ่านเอาเลยนะครับ stop อ่านเอาเลยนะครับ เอาละ skill rank up ถึง 3 แล้ว ขอร้อง ขอร้องละ เจ้านั่นยัง rank ต่ำอยู่อีก แน่ เคลาสหน่วยอัศวินไม่ต้องการคนไร้ความสามารถหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้กระจอก ใครจะไปตั้งความหวังกับ skill กระจอกแบบนั้นล่ะ ขอร้องละ อย่างน้อยก็ขอความสามารถที่มันใช้งานได้ เก็บเกี่ยวทรัพยากรอัตโนมัติ เก็บเกี่ยว อัตโนทรัพยากร อัตโนมัติ skill อัตโนมัติเลเวล1เก็บเกี่ยวอัตโน มัติ ทำงานอัตโนมัติเปิดใช้ skill เอาไว้เก็บเกี่ยว ทรัพยากรอัตโนมัติ แค่นี้ <laughs> มีค่าพอที่จะคาดหวัง พวกคนเมื่อก่อนพูดไว้ใหญ่โตเลยนะ แผลหายเองอัตโนมัติเองเอย level up อัตโนมัติเอยจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ คือ อยากให้เราเก็บสมุนไพรอย่างสงบเสงี่ยมไปสินะ วันนี้กลับดีกว่า skill กลับอัตโนมัติ ไปทางมันทำงาน สตาร์ท กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกับลินน้องสาว14ปีพี่ชายโอ้กลับช้าจังนะโทษทีวันนี้ไปสำรวจมานิดหน่อยนะ โธ่ มอมแมมกลับมาอีกแล้ว งั้นไปอาบน้ำกินข้าวนะ ก่อนกินข้าวนะเอ้าไปไปไป ฮะเฮ้ยอย่าดิ้นสิ อย่าดันสิ ยังไงก็เถอะวันนี้ทำได้ดีมาก พอกลับมา นั่นนะลิน ข้าวเย็นวันนี้เป็นขนมปังข้าวไร กับสตูผัก กาดขาวใส่เบคอนค่ะ ขอบใจนะไว้กินตอนผม แห้งนะ ไม่ได้ ต้องกิน เลย เว้อ เดี๋ยวหนูเช็ดหัวให้เอง โอ้ยไม่โอ้ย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 ไม่สิฉันเช็ดหัวเองได้นา สตูต้องกินตอนร้อนๆถึงจะอร่อยอุตส่าห์เพิ่งอุ่นให้ใหม่เพราะงั้นต้องกินเลยสิ กินกินกินจะได้ร่าเริงขึ้นหน่อย รู้ด้วยเหรอ ก็ต้องรู้อยู่ ก็ต้องรู้สิคิดว่าหนูเป็นใครกัน อ๋อก็น้องสาว เรื่องงานนักผจญภัยเหรอ skill งั้นเหรอ unique skill unique rare rank up โทษที ขอโทษเรื่องอะไรล่ะก็แม้ ฉันหาเงิน มาได้น้อยเธอก็ลำบากเธอก็เลยลำบาก เพราะพ่อของเธอไปสนามรบก็เลยกลับมาไม่ได้ แถมพ่องี่เง่าของฉันก็หายตัวไปอีก เพราะงั้นฉันเลยต้องทำงาน ลิน เป็นไง ร่าเริงขึ้นหรือยัง ในฐานะพี่ชายแล้ว การที่ร่าเริงเพราะ หนุ่มน้องสาวมัน คือว่านะพี่ชาย อย่าเข้าใจผิดไปสิ ทั้งที่พี่ ยังเด็ก แต่ ก็ต้องทำงาน เอง หนูเองต่างหากที่ต้องทำให้พี่ลำบาก เพราะงั้นอย่าพูดแบบนี้นะ ลิน ลิท แล้วอีกอย่างเรื่อง skill ที่ไม่ต้องไปกังวล อะไรหรอก เพราะแต่เดิมก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว หนู15 ปี ก็จะได้รับ skill แล้ว ถ้าได้ดีๆมาหนูจะเลี้ยงพี่เอง จนกว่า จะถึงตอนนั้น ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน ละ เฮ้ยลินเดี๋ยวเถอะยัยเด็กแก่แดด เดี๋ยวหนู ยัยเด็กแก่แดด นะหนูไปนอนแล้ว ขอบอกทิ้งท้ายไว้แค่นี้ แค่พี่กลับมาสำหรับหนูก็ดีมากแล้วล่ะ แค่นั้นแหละ งั้นก็ฝันดีนะพี่ชาย ให้ตายเถอะ แต่เราก็อารมณ์ดีขึ้นมาแล้ว พรุ่งนี้มาพยายามดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ตัวเลยสักนิด skill unique ของเราอร่อย อร่อย สตูของลิทอร่อยชะมัด skill กระจอก auto mode ที่ถูกหัวเราะมาตลอด คุณค่า แท้จริงที่ตื่นขึ้นเมื่อ level up ขึ้นมาเป็น3นี่นะครับทุกคนเพจ สนับสนุนได้ที่ แมวหง่าวมังงะนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ